เพื่อนๆที่รักกุหลาบคงเจอปัญหาเรื่องไรแดงในต้นกุหลาบแล้วก็ไม่อยากใช้ยาฆ่าแมลงวันนี้ผมมีวิธีง่ายๆแล้วก็เป็นวิธีบ้านๆนะครับมาฝากเพื่อนๆโดยการใช้ใบยาสูบหรือว่ายาฉุนยาเส้นในภาษาชาวบ้านนะครับให้เพื่อนๆได้กำจัดไล่ไรแดงกันนะครับผมถิ่นกำเนิดดั้งเดิมนะของใบยาสูบเกิดขึ้นที่ทวีปอเมริกาเขตร้อนผู้ที่ใช้ใบยาสูบพวกแรกก็คือชาวอินเดียแดงคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะก็ได้นำนะครับใบยาสูบมาเผยแพร่ทั่วโลกเลยนะครับจากการศึกษาวิจัยองค์ประกอบทางด้านเคมีของใบยาสูบพบว่ามีสารออกฤทธิ์ต่างๆเช่นสารอัลคาลอยด์นิโคตินมีสารพวกนี้อยู่มากใบยาสูบเขาจะมีกลิ่นที่เผ็ดร้อนนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะผมจะเอาใบยาสูบมาไล่พวกไรแดงกันนะครับผม
Don't leave me here high.
มาทำความรู้จักกับไรแดงกันก่อนเลยนะครับไรแดงเป็นแมลงมุมนะครับก็ไรแดงจะทำลายกุหลาบที่ใบแก่มากกว่าใบอ่อนโดยการดูดน้ำเลี้ยงใต้ใบเป็นกลุ่มๆทำให้ใบเห็นเป็นจุดสีเหลืองเล็กๆแล้วก็อยู่ทั่วไปจนกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับจนกระทั่งใบแห้งและใบร่วงหล่นบางครั้งจะพบการทำลายที่ดอกทำให้ดอกเบี้ยวเมื่อเห็นไรแดงชักเป็นใยแมงมุมแสดงว่าอาการรุนแรงมากแล้วนะครับ
My baby, you
คลิปนี้ผมจะเอาใบยาสูบนะครับมากำจัดไรแดงให้เพื่อนๆได้ทำตามกันนะครับเพื่อนๆก็ไปซื้อใบยาสูบได้ที่ร้านขายของชำนะครับหรือว่าสั่งใน Lazada ก็ได้นะครับมีใบยาสูบเยอะแยะมากมายเลยผมให้เพื่อนๆไปเลือกซื้อเลือกหากันก่อนอื่นผมจะเอาใบยาสูบมาทั้งหมดสามก้อนนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ในน้ำนะครับเราจะใช้ใบยาสูบทั้งหมดสามก้อนนะครับเพื่อให้มีกลิ่นที่ฉุนแล้วก็กลิ่นที่แรงมากผมจะใช้ใบยาสูบเนี่ยทั้งหมดสามก้อนนะแช่ไปในน้ำประมาณสิบลิตรนะครับผมจะแช่ไว้ประมาณสักหนึ่งคืนนะครับ
Ahead of my time.
บางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องแช่ไว้หนึ่งคืนทำไมไม่เอาไปใช้เลยเพราะว่านะครับการที่เราแช่ไว้สารในใบยาสูบจะค่อยๆละลายแล้วก็ซึมซับออกมานะครับกลิ่นเขานะที่เกิดจากการหมักหมมไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนเป็นอย่างต่ำก็จะทำให้กลิ่นเขามีความฉุนแล้วก็มีความแรงได้นะครับผมถ้าเราไม่แช่ไว้หรือว่าเราเอาไปใช้ก็จะได้ใบยาสูบที่มีความเจือจางแล้วก็มีกลิ่นที่ไม่ค่อยฉุนเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเราทิ้งไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งคืนหรือว่ามากกว่าหนึ่งคืนนะครับก็จะทำให้ใบยาสูบเราครับมีความเข้มข้นแล้วก็ได้น้ำที่มีสีเข้มแล้วก็มีกลิ่นที่เข้มข้นแล้วก็มีความร้อนแรงใบยาสูบให้เพื่อนครับทิ้งเขาไว้หนึ่งคืนเป็นอย่างต่ำนะครับ
Oh. Fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
อีกหนึ่งวิธีเป็นวิธีง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นวิธีเบสิกเลยการกำจัดไรแดงก็ให้เพื่อนๆนะครับตื่นเช้ามาก็ฉีดน้ำที่ใต้ใบก่อนที่เราจะรดน้ำต้นไม้ให้เพื่อนๆครับฉีดน้ำไปอย่างรุนแรงที่ใต้ใบนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับผมไรแดงก็จะกระเด็นออกไปได้อันนี้เป็นการกำจัดในเบื้องต้นนะครับ
You whip up my appetite.
ไรแดงเมื่อเขาเจอน้ำเขาก็จะกระเด็นออกไปได้นะครับผมแล้วก็เขาจะไหลไปกับตามพื้นน้ำใครที่มีพื้นซีเมนต์ที่ปลูกอยู่ตามบ้านนะครับผมก็โชคดีไรแดงสามารถที่จะไหลทิ้งไปในท่อระบายน้ำแล้วก็ไปในรางน้ำได้นะครับผมอันนี้เป็นข้อดีของการปลูกกุหลาบในพื้นซีเมนต์นะครับแต่ถ้าใครไม่มีพื้นซีเมนต์ก็สามารถที่กำจัดลงดินได้แต่ว่าอาจคลานขึ้นมาได้นะครับ
Oh, oh,
ตอนนี้เราแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะสีของน้ำใบยาสูบก็เข้มขึ้นนะแล้วก็ตกตะกอนอันนี้ใช้ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ
oh.
หลังจากเราแช่ใบยาสูบแล้วเราก็ต้องมากรองเขาขั้นแรกก่อนนะก็กรองครั้งที่หนึ่งอันนี้นะครับก็พยายามกรองเศษใบยาสูบผ่านกระชอนนะครับผมแนะนำให้กรองนะครับอย่าเอาไปใช้เลยหรือว่าตักเอาไปใช้เลยเพราะว่าจะทำให้ใบยาสูบนะครับติดอยู่ในถังเราได้นะครับจะฉีดพ่นได้ลำบากมากเลยเพื่อนๆต้องกรองเขาให้ละเอียดเลยครับผม ถ้าเราไม่กรองใบยาสูบนะครับที่เป็นชิ้นๆก็จะไปติดที่ก้นถังได้แล้วก็ทำให้ถังฉีดได้ลำบากนะครับผมอันนี้วิธีนี้ขอเน้นย้ำให้เพื่อนต้องกรองนะครับผมแล้วก็ใจเย็นๆกับการทำการกรองใบยาสูบนะครับผม
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
เมื่อเรากรองครั้งแรกนะครับเราก็จะได้เศษใบยาสูบที่เป็นก้นของขี้ใบยาสูบเพื่อนๆก็เก็บไว้ใช้ก่อนนะครับสามารถใช้ได้อีกครั้งนึงนะครับผมแล้วก็กรองครั้งที่สองเราจะกรองจากถังสีดำมาสู่ถังสีขาวรอบนึงนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับกรองจนกว่าจะเห็นน้ำใสๆของใบยาสูบเลยนะครับผมถ้าเราไม่กรองจะเกิดปัญหาในการติดขัดในการฉีดพ่นได้นะครับผมวิธีนี้เป็นวิธีที่เราต้องกรองให้ละเอียดค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการกรองมากหน่อยเพราะว่าถ้าเราไม่ละเอียดนะครับก็จะเห็นเศษใบยาสูบเราก็จะฉีดจากถังฉีดเราไม่ได้นะครับผมเพราะมันจะติดแน่นมากเลยนะครับ
Baby, you give me ice and fire.
กองครั้งที่สามเพื่อนๆต้องหาผ้าขาวบางหรือว่าจะเป็นถุงกาแฟที่ทิ้งแล้วมากองได้อันนี้ผมจะใช้ถุงกาแฟที่เหลือทิ้งมากองเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้พวกผ้าขาวบางหรือว่าพวกถุงกาแฟนะครับมันจะทำให้เศษของใบยาสูบที่ละเอียดยิบยังอยู่ในถังเรานะครับผมเราก็ต้องกองด้วยการใช้ผ้าขาวบางหรือว่าใครที่ไม่มีก็ใช้ผ้าเศษผ้าอะไรก็ได้นะครับที่เป็นผ้าบางๆมาใช้กองได้แต่ว่านี้ผมมีถุงกาแฟที่เหลือทิ้งแล้วนะครับก็เอามากองไว้ก่อนนะครับผมอันนี้ต้องเน้นกองให้ละเอียดเลยนะครับ
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
ผมจะกรองแบบนี้ไปทั้งหมด สี่ ครั้งเลยนะครับผมแล้วก็ครั้งสุดท้ายคือครั้งที่สี่ เราก็จะได้น้ำใบยาสูบที่มีความเข้มข้นแล้วก็มีความใสนะครับในการที่เราจะใช้น้ำใบยาสูบเนี้ยไปฉีดพ่นนะพวกไรแดงได้นะครับผมเราจะเห็นว่าเราได้น้ำที่ใสมากแล้วแล้วก็มีความเข้มข้นของกลิ่นใบยาสูบนะครับค่อนข้างที่จะฉุนมากเลยนะครับผม
Ice and fire. You're chilling in the rain.
เมื่อเรากรองน้ำใบยาสูบเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้น้ำใบยาสูบที่มีความเข้มข้นแล้วเราก็จะเอามารินใส่ถังฉีดนะครับตอนนี้กลิ่นก็ค่อนข้างที่จะแรงมากเพื่อนๆแนะนำนะครับให้เทอย่างค่อยระวังนะกลิ่นเขาจะแรงหน่อยนะใครที่ไม่ชอบกลิ่นบุหรี่นะครับอาจจะไม่ชอบได้ครับแต่ว่ามีประโยชน์มากสำหรับการที่เราจะเอาน้ำใบยาสูบที่มีความเข้มข้นและมีกลิ่นที่เผ็ดร้อนนะครับผมอันนี้แมลงจะเกลียดมากให้เพื่อนนะครับนำน้ำใบยาสูบไปฉีดที่ใต้ใบกุหลาบเน้นย้ำการฉีดครั้งนี้เราจะเน้นฉีดไปที่ใต้ใบกุหลาบเพื่อนะครับก็ฉีดน้ำใบยาสูบไปให้ทั่วต้นกุหลาบเลยนะครับผมฉีดไปตามใต้ใบตามซอกตามกลีบดอกตามอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ไรแดงครับมันกระเด็นออกไปเลยนะครับผมเขาเห็นกลิ่นพวกนี้เดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกมาเองนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่แรงมากนะครับข้อดีของการที่เราใช้น้ำใบยาสูบมากำจัดไรแดงก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับภูมิปัญญาชาวบ้านที่ถ่ายทอดกันมานะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ประหยัดทำให้เพื่อนๆที่ไม่อยากใช้ยาฆ่าแมลงก็สามารถที่จะใช้นะครับน้ำใบยาสูบได้ในการกำจัดไรแดงนะครับก็ช่วยสำหรับพวกที่รักชีวภาพหรือว่าสายชีวภาพก็สามารถที่จะนำวิธีไปใช้สำหรับการกำจัดไรแดงได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่กำจัดไรแดงแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับใครที่ไม่อยากใช้สารเคมีนะก็ไม่อยากใช้ยาฆ่าแมลงนะครับก็สามารถที่จะนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับใบยาสูบนะกำจัดไรแดงเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่อยากแนะนำให้เพื่อนที่รักกุหลาบแล้วก็สายชีวภาพนะครับเน้นย้ำกันทำได้นะครับผมแล้วก็แนะนำให้ทำทุกๆอาทิตย์เลยนะครับผมแล้วก็ทำบ่อยๆสายชีวภาพต้องทำบ่อยๆนะครับผมเขาถึงจะกำจัดไรแดงได้ถ้าเราขี้เกียจไม่สามารถที่จะกำจัดไรแดงได้นะครับเราเป็นสายชีวภาพเราต้องเน้นย้ำการทำบ่อยๆนะครับผม
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
ส่วนใบยาสูบที่เหลือก็เอามาแช่น้ำแล้วก็เอามากลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะน้ำใบยาสูบกำจัดไรแดงได้นะครับผมแล้วก็คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่แล้วก็เพื่อนๆที่รักกุหลาบกันนะครับยังไงนะครับก็ช่วยกันฝากกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกับช่อง S Love Channel นะช่วยกันดูหน่อยนะครับผมผมจะได้มีคนติดตามเยอะๆเลยนะไงก็ฝากช่อง S Love Channel ด้วยวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีนะครับ
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist.